สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้น้ำอยู่ที่ Brussels นะคะ อยู่ที่ประเทศเบลเยียมค่ะ ก็เพิ่ง land มาสดๆร้อนๆเลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็กะว่าจะออกไปซื้อของข้างนอกนะคะ ซึ่งวันนี้น้ำก็จะไม่ได้ไปไหนไกลนะคะ อาจจะไปซูเปอร์ข้างหลังโรงแรมใกล้ๆ เดินไปประมาณ 15 นาทีก็ถึงนะคะ ซึ่งเลโอเวอร์ Brussels ครั้งนี้เนี่ยน้ำมีเวลาอยู่ค่อนข้างนานนะคะ ก็คืออย่างวันนี้เรา land มาตอนบ่ายโมงครึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็พรุ่งนี้มี day off 1วัน แล้วก็วันมะรืนค่อยกลับตอน4โมงเย็นอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งมันก็ค่อนข้างนานแล้วก็ตื่นเต้นมากจ้า แล้วพรุ่งนี้นะคะ ซึ่งเป็น day off แบบเต็มวันก็คือเรามีเวลาทั้งวันเลยนะคะ เราก็จะไปเมือง Gent กันค่ะทุกคน น่าจะนั่งรถไฟไปประมาณ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะคะ ถ้าน้ำจำไม่ผิดค่ะ ก็บรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ ติดตามชมพรุ่งนี้เลยจ้า ก็นี่คือสมาชิกของเราในวันนี้นะคะ Hi guys hello say hello Priyanka Savina right Lavina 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 yes sorry sorry and you what's your name hello hello โรหิตนะคะ แล้วก็น้องเบบจ้า เย้วันนี้เราไปกัน 5 คนนะจ๊ะ ตอนนี้กี่โมงแล้วอะ27 แต่ว่ารถไฟจะออกตอน 37 นะจ๊ะ เอ้ย 34เหรอ เฮ้ย เราต้องรีบแล้ว เดี๋ยวต้องรีบไปซื้อตั๋วด้วยนะคะ เราจะต้องไปเปลี่ยนรถไฟที่สถานีต่อไปแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำก่อนว่ามันเป็นยังไง นี่นะจ๊ะรถไฟเขามีห้องน้ำด้วยจ้า นี่ก็คือกดตรงนี้นะจ๊ะ แล้วมันก็เปิดห้องน้ำ รถจ้าเดี๋ยวมาดูข้างในกัน แล้วก็รถไฟของเขานะคะ ก็คือสามารถที่จะเอา จักรยานขึ้นมาข้างบนอย่างนี้ได้ด้วยนะ You see the bike? Brussels Midi นะคะ เราต้องไปเปลี่ยนสถานีแล้วจ้ะ ทางไหนก่อน Platform number 15, right? โอเค ตอนนี้ platform 17 นะคะ We have to go down and then take the platform number 15. คนเยอะอ่ะ เท่าที่สังเกตนะคะ คือทุกคนที่นี่ก็ค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับการใส่แมสเนาะ คือส่วนมากก็เห็นมีหน้ากากใส่กันหมดเลย อันนี้เป็นป้ายบอกว่าชานชาลานี้ไป Gent นะคะ แล้วก็มีเวลาบอกด้วยว่ารถไฟจะมาอีกในอีกกี่นาทีนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 11โมง3นาที ซึ่งอีก 4 นาทีรถไฟก็จะมาจ้า ใช่คันนี้หรือเปล่า แต่ว่าเราซื้อตั๋วที่ชั้น2นะคะ เราจะต้องขึ้นที่ชั้น2 Is this the first class or what? So we have to find the second class. Where is it? ชั้น2คนก็จะเยอะนิดนึง <laughs> You wanna go there? Yeah, go to the next one. Yeah, let's go.
Run.
เร็วจ้าทุกคนทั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 นนี่นะคะ ถ้าเป็นเลข2แบบนี้เราคือขึ้นได้ แต่ว่าไปข้างหน้าดีกว่า ค่ะนี้เราต้องนั่งยาวหน่อยนะ ประมาณ1ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเราจะต้องพยายามหาที่นั่งให้ได้นะคะ นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครขึ้นมารถไฟแล้วไม่ซื้อตั๋วนะจ๊ะ <laughs> มีคนขึ้นมาตรวจตั๋วด้วยนะคะ แต่ว่าเรามีนะจ๊ะ Hello Hello thank you. โอ้ย น้องฝาแฝด <laughs> Hi hi ดูดิ โอ้ <laughs> so cute หิวขึ้นมาหน่อย โอ้ยเอ็นดู How important is this place? No idea. แต่ทุกคนก็คือนี่จ้ะ ทุกคนก็คือนี่จ้ะ นี่จ้ะ ถ่ายรูปจ้ะ ก็คือไม่รู้นะว่าสิ่งนี้คืออะไร เป็นสิ่งประดิษฐ์อะไร แต่ว่าทุกคนก็คือถ่ายรูปกันไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นี่คือเมือง Gent นะคะทุกคน เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรม แบบเก่าๆโบราณเยอะมากเลย แต่ไม่รู้ว่าคือยุคสมัยไหนนะคะ อันนี้ก็คือ Fortress หรือว่าปราสาทที่เราบอกเมื่อกี้นะคะ น้ำไม่แน่ใจนะว่าความสำคัญของที่เนี่ยมันคือเป็นยังไง แต่ว่า มันดูขลังดีอะทุกคน มันเหมือนแบบเมืองมันแบบน่ารักมาก มันเหมือนแบบมีสิ่งที่เป็นความเก่าแล้วก็ความใหม่ อยู่ข้างๆกัน อยู่ติดกันผสมผสานกันอะไรเงี้ย มันทำให้เมืองดูแบบดูขลังมากเลย What is this? Oh yeah. Hello. So what is this?
It's a typical product from the city. We call it the nose of Ghent.
Made from what?
Show you, look. It's first baked in the oven so you can see.
Yes.
It's very soft because on the inside is liquid. So it's really typical from the city because it's made already for 300 years here.
Oh.
So everyone knows it, everyone loves it.
Wow.
Really has a piece of the city, like they say. It's true. Really. This is a apple, strawberry, lemon, and then this is the original one is marmalade of red fruit.
So many flavor. I see.
Yeah, so for you, I can make a mixed bag. You have all the flavors.
So one bag is like €5.
Typical noses. Yeah, one bag is €5, always.
Ah, I see.
So this is a mixed bag, you have all the flavors.
อืม อันนี้คือขนมที่ทำมาจากผลไม้ แต่นึกรสชาติไม่ออกเลยเนาะว่ารสชาติมันควรจะเป็นยังไงอะ <laughs> นึกไม่ออกจริงๆ
And that's for you.
เออ แต่ก็น่าลอง ทุกคนคะ เราได้มาแล้วนะจ๊ะ จากร้านเมื่อกี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันว่าเป็นไง เฮ้ย เฮ้ย อร่อยอ่ะ It's good. รสชาติเป็นไงอ่ะ บอกไม่ถูกอ่ะ เหมือนขนมตอนที่เรากินตอนเด็กๆเนาะ
หวานหวานเหมือนเทพบูบอย
อะไรวะ บอกไม่ถูกเหมือนเยลลี่ แล้วก็เหมือน ไม่รู้อะบรรยายไม่ถูกแต่คือมันอร่อยอะ <laughs> ทุกคนหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ตอนนี้คือมือแข็งมาก ดี มันพอดีร้านนี้นะจ๊ะ Inventor of the Belgian praline. Okay, let's go. โอ้ยดูดิเขาทำช็อกโกแลตเป็นรูปปราสาทอันนี้ด้วยที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองนี้นะคะ คิดว่าหลายคนน่าจะรู้จักแบรนด์นี้นะ
Crispy inside was last time.
This one. This is like puffed rice and praline filling.
Yeah, can I have this one?
Yeah.
ที่นี่คือเขาขายช็อกโกแลตเป็นขีดใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เป็นขีด
แล้วก็มีเป็นกล่องด้วย
เออ น้องซื้อไปประมาณเมื่อกี้เขาบอกว่า 16 ขีด
เฮ้ยไม่ใช่
ก็เท่าไหร่นะ How many gram did you buy?
Now she will buy for 173 grams.
173 grams. So it's how much? 13 euro.
Yeah. So for 100 grams, it comes at €7.60.
Ah, 100 gram is 7 euro.
Yeah, so for 1 kilo, it comes at 60, no, €76.
Okay,
Yeah.
thank you. ก็คือ 100 กรัมนะคะ เขาขายอยู่ที่ 7 ยูโร ก็โอเคนะทุกคน เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ใช่ไหมว่า Belgium chocolate คือ the best the best มาก ๆ นะคะ อันนี้นะคะแบรนด์นี้จ้า น่ากินมากอะคือร้านเมื่อกี้ที่เราไปเช็คใช่ไหมคะ100กรัมอะเขาขายอยู่ที่ 7 ยูโรนะคะ แต่อันนี้คือ 250 กรัมเขาขายแค่ 8 ยูโรเองนะ แต่ว่ามันอาจจะต่างกันที่แบรนด์นะคะ อย่างอันตะเกียมันคือ famous จริงๆของเบลเยียมนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันถูกลงหน่อยก็เพราะว่าอาจจะเป็นร้านที่แบบอาจจะไม่ได้มีแบรนด์หรือไม่ได้ดังมากอะไรประมาณนี้เนาะ เออ ซึ่งแต่ว่าหน้าตามันน่ากินมากๆเลยนะทุกคน แล้วตอนเนี้ยคือเพื่อนกำลังจะสั่งวอฟเฟิลนะคะ How much is it for the waffle?
€4.
€4. Okay, let's see how it is. นี่นะคะ You want a fork?
No, not no.
Let me see.
Indian
No, I just have.
Yeah.
Ooh. This is how the waffle looks like.
Yeah. You can be so rich.
Normally we put the Nutella, but I think he doesn't like the Nutella.
No, I don't want to have too much of sweet.
Yeah. You're not a sweet person.
I'm on a diet, you see.
Is this of your dad?
<laughs> Baba, how is it?
Rohit?
Hmm?
Beta? How is it, beta? Kaisa hai, beta?
It's amazing. It's amazing.
You said it's not too sweet, right?
No, it's perfect.
And it's crispy and it's soft inside. I can guess.
It's perfect for someone who wants to try waffle and doesn't like sweet. It's really
Ah, okay.
ตอนนี้นะคะ ถ่ายรูปเสร็จแล้ว แล้วก็เรากำลังจะไปหาอะไรกินกันเนาะ แต่ไม่รู้ว่าจะนั่งร้านไหนดี คือแถวนี้คือเป็นแบบร้านอาหารเต็มไปหมดเลย ทุกคนเห็นบรรยากาศข้างหลังปะ คุ้นๆไหมว่ามัน คล้ายๆโคเปนเฮเกนหรือที่ไหน somewhere ใช่ไหม <laughs> ก็คือเหมือนมาที่นี่แล้วก็ได้หลาย ๆ ที่เลยโคเปนด้วยแล้วก็ Gent ด้วยนะคะ ตอนนี้ร้านอาหารก็เริ่มเอาไอ้ไฟไอ้ cover หรือเขาเรียกว่าอะไรอะฮีเตอร์นี้มาตั้งแล้วนะคะ เพราะว่าอากาศมันเริ่มหนาวแล้วเนาะทุกคนนะคะ ก็จะสังเกตว่าทุกๆร้านเนี่ยก็จะมีแบบฮีเตอร์หรือเตาผิงของตัวเอง Wow, look at our ribs. This is huge. Oh my god. Thank you. Is it one portion? Oh my god. <laughs> Oh, this is for us. ทุกคนคะ ตอนนี้เราแวะมาเติมพลังที่ร้านอาหารนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านอาหารในเมืองนะคะ แล้วก็นี่น้ำสั่ง pork rib มานะคะ คือแบบชิ้นใหญ่มากนะ นี่แค่ประมาณแบบ 16 ยูโรอะทุกคน แล้วดูเฟรนช์ฟราย <laughs> How big is it? And this is only like €16, guys. แล้วก็ อันนี้นะคะเขาเรียกว่า kriek beer คือเป็นเบียร์เชอรี่ เป็นเบียร์รสหวานนะทุกคน แล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ มีแอลกอฮอล์น้อยสักประมาณแบบ 3.8%อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามันจะรสชาติเหมือนแบบน้ำเบอร์รี่ผสมเบียร์ทุกคน คือมันดีมาก คือถ้าใครมาจะต้องมาลองนะจ๊ะ เลิศ
What is she saying?
โอเคค่ะทุกคน เมือง Gent จบแล้วนะคะ เรากำลังจะซื้อตั๋วกลับไปที่ station Gent station นะคะ เพื่อที่จะเข้าเมือง Brussels ค่ะ 2.5 for one, right? ถึง Brussels Central แล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่จัตุรัสตรงกลางใจเมืองเนาะ หนาว ทุกคน แต่มันก็ยังเป็นความหนาวที่แบบยังทนได้อะไม่ได้แบบทรมานมาก
ไม่มีลม
เออ ไม่ได้มีลมอะไรเงี้ยเออ ตอนนี้คือตาจะปิดแล้วอะทุกคนง่วงมาก ไม่ไหวแล้วจ้ะตื่นตั้งแต่เช้า เฮ้ยทำไมมันเงียบจังอะ คือมันเริ่มล็อกดาวน์ยังอะหรือว่าเขาปิดกันหมดแล้ว
เขาปิดร้านเฉย
ไม่เคยเงียบแบบนี้มาก่อน โห ตรงนี้ก็คือไม่เคยโล่งเลยขนาดนี้เลยอะใช่ปะ ปกติสองข้างทางเนี้ยคือแบบร้านจะเปิดหมดแล้วก็จะเอาของมาตั้งเรียงรายตรงถึงตรงนี้เลยนะ
ปิดด้วยแหละเจ้เพราะว่ามันทุ่มแล้ว
อ๋อนางปิดด้วยใช่ไหมเออ คือปกติก็คือกรุ๊ปทัวร์จีนอ่ะจะตรงเนี้ยจะเต็มไปหมดเลย แล้วก็จะยืนกินวาฟเฟิลกัน คือสองข้างทางตรงเนี้ยจะเป็นร้านวาฟเฟิลหมดเลยเนาะ นี่จ้าร้านวาฟเฟิล แล้วน้องก็คืออยู่ตรงนี้นี่เองนะจ๊ะทาดา น้องตัวเล็กนิดเดียวเองนะทุกคน คือครั้งแรกที่มา Brussels อ่ะ คือคิดว่านางจะแบบตัวใหญ่มากมายอะไรอย่างนี้ แต่ไม่ใช่จ้ะ ก็คือถ้าใครมา Brussels อ่ะ ก็คือจะต้องมาถ่ายรูปกับรูปปั้นของน้องใช่ไหม แต่คือตอนแรกครั้งแรกที่มาก็คือคิดว่านางจะตัวใหญ่มาก แต่ไม่จ้ะ ตัวแค่นี้นะจ๊ะช็อกไปเลย
คือประวัติของน้องใช่ปะก็คือเหมือนว่าสมัยก่อนที่เขายังมีแบบสงครามกลางเมืองหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ไม่แน่ใจนะว่าเป็นประเทศอะไร คือประเทศนั้นอ่ะมันมาวางระเบิดในเมือง Brussels อะไรเงี้ยแล้วน้องคนนี้ก็คือมาเจอฉนวนระเบิดอะไรเงี้ยนางก็เลยฉี่ใส่ฉนวนระเบิดให้ฉนวนระเบิดนั้นอ่ะมันดับเพื่อที่จะ save เมือง Brussels ไว้ คนเมือง Brussels นะคะก็เลยทำรูปปั้นนี้เพื่อเป็นที่ระลึกของนางนะคะ ประมาณนี้เรื่องราวประมาณนี้แต่ไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนนะคะทุกคน
และอันนี้ก็คือบรรยากาศของ Brussels Square ตอนกลางคืนนะคะทุกคน เนี่ยก็อย่างที่บอกเนาะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่โควิดอะตรงเนี้ยมันก็จะเต็มไปด้วยมนุษย์จ้ะ ทัวร์ไกด์หรือว่ารถม้าที่เขามารับจ้างแบบพาชมเมืองอะไรเงี้ย มันก็จะจอดอยู่แถวนี้เต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วแถวๆข้างๆตรงนี้ก็คือจะเป็นร้านอาหารเป็นอะไรอย่างงี้ ค่ะทุกคนตอนนี้น้ำก็กลับมาถึงโรงแรมแล้วนะคะ ก็จะมาสรุปทริป Gent ให้ฟังกันนะคะ ทุกคนก็ Gent เป็นเมืองเล็กๆนะคะ ที่อยู่ห่างจากเบลเยียมประมาณ 50 กิโลนะคะ ซึ่งวันนี้เราใช้วิธีการเดินทางโดยรถไฟ แล้วก็ใช้เวลาเดินทางไปประมาณ 1 ชั่วโมงเนาะค่าตั๋วจากสถานีซาเวนทัมที่น้ำอยู่เนี่ยไปถึง Gent ราคา 19.6 ยูโรนะคะ เป็นตั๋วทั้งไปแล้วก็กลับเลยนะคะ ก็ Gent เป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับต้นๆของเบลเยียมเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าให้นึกถึงเมืองอื่นๆ ก็จะมีบรูชมีแอนเวิร์ปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ด้วยความที่ Gent เนี่ยมันห่างจาก Brussels ไม่มากนะคะ มันก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวไปที่นั่นเยอะนิดนึง แต่ถ้าถามน้ำว่าชอบเมืองไหนมากกว่ากันระหว่าง Gent กับบรูชนะคะ น้ำตอบได้เลยว่าบรูชเพราะว่ามันมีความเป็นธรรมชาติมากกว่า แล้วก็ความแบบบ้านมันอะกระปุกกระปิกแบบเล็กแบบน่ารักไปหมด แล้วก็เมืองมันคือเงียบสงบมากกว่า คือทุกคนนึกสภาพเมืองที่มันเป็นแบบบ้านยุโรปแบบน่ารักน่ารักเหมือนที่เราเห็นในการ์ตูนอะแล้วก็มีลำคลองตัดผ่านนะคะ แล้วนักท่องเที่ยวก็จะแบบนั่งเรือล่องไปตามคลองชมบ้านชมเรือนอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ น่ารักมาก คือน้ำชอบมากนะคะ แต่มันก็คนละแบบแหละทุกคน เพราะว่า Gent เนี่ยมันก็มีบางมุมที่แบบโรแมนติกมาก เพราะมันมีความทั้งใหม่แล้วก็เก่าผสมกัน แล้วมันก็ผสมกันได้แบบลงตัวมากๆอะทุกคน ค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามมาจนถึงจบวิดีโอเนาะ แล้วก็ครั้งหน้านั้นจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกนะคะ ก็ฝากติดตามวิดีโอหน้าด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปนอนก่อนไม่ไหวแล้วง่วงมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ บ๊ายบาย